ว้าว
ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมวดฟื้นเด้อนะครับเราก็มาที่
ยัง
นะครับสนามวอลเลย์บอลนะครับหญิง ระหว่าง
ปีขวา
นะครับกุดเรือคำ นะครับที่สนามเทศบาล
เบอร์ 17ไม่ผ่านสันติสุข
ตำบล กุดเรือคำนะครับตอนนี้ก็
จำปาดงสกัดออกไปทางนี้ออกทาง
กำลั
ปีกขวา
งต่อสู้กันอย่างขมักเขม้นอ้าวนี่ก็เสิร์ฟไปแล้วนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็เป็น วอลเลย์บอลหญิงนะครับชิงชนะเลิศนะครับ ชิง
หัวขึ้นแรกเลย
ชนะเลิศ วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายนะครับเป็นวันที่ 4 เมษายน 2566 นะครับก็แข่งมาตั้งแต่วันที่ 28 นะครับ 28 มีนาคมนะครับถึง
ลูกยังของจำปาดงอยู่ยังอยู่ยังอยู่
วันที่
ว่าไง
4นะครับวันที่ 4 วันที่ 4 เมษายนนะครับตอนนี้กำลังแข่ง
ครึ่งละ30 นะครับเยาวชนครึ่งละ 30 ครึ่งแรก
นะครับ ขออนุญาตครับทีมไหนครับทีมไหนครับเนี่ย
กุลคำกับสามัคคีค่ะ
สันติสุขได้
นะครับตอนนี้นะครับกำลัง นะครับแข่งขันกันระหว่าง
ใหญ่อย่างนี้ ใหญ่ยัง
นะครับทีม
สันติสุขเตะจากธง
นะครับกุดละคำ นะครับกุดละคำกับทีมสามัคคีพัฒนาหมู่ 2นะครับตอนนี้ นะครับก็ ยังไม่มีใครแพ้ใครชนะนะครับตอนนี้ก็พัก เบรกนะครับพักเบรก
ผมจะโยนน้อยโยนไง
ครับพักเบรกอยู่นะครับ
ยังชนไม่โยยังชนไม่โยมีโอกาสอยู่เตะซัด
นะครับก็บอล
เองแต่ไม่ตก
เดี๋ยวเราจะ ดูวอลเลย์บอลก่อนนะครับแล้วเราค่อยไป
จับน้อง คุณครูกนิษฐา
ที่ นะครับสนาม
อาทิตย์นี้แล้ว200ผู้ใหญ่จะ
นะครับเราค่อยไปที่สนาม
200 นักสอน 100
ฟุตบอลนะครับฟุตบอลนะครับเราค่อยไปที่สนามฟุตบอล
ผู้ใหญ่จะสักอีก 100 ขอบคุณผู้ใหญ่ดีพวกการแข่งขัน 200ผู้ใหญ่
นะครับวันนี้ก็ ลายๆนี้ก็เป็นทีมของ
200 หัวใจ 100ยังใส่100อาทิตย์
บ้าน
คุณนั้นผู้ใหญ่ดีทุกท่าน
พัฒนานะครับพัฒนาหมู่ 2 ส่วนสีดำก็จะเป็นกุดเรือคำนะครับบ้านกุดเรือคำ
ทำมาได้ยังไง เข้าข้าง เอ็นยังไง เยาวชนแข็งแรง
นะครับตอนนี้เราดูที่สกอร์นะครับสกอร์ 20
อยู่ในระเบียบวินัย อยู่ในกติกา
13นะครับตอนนี้สกอร์ 23 กุดเรือคำ
ลูกเอาจัดเวทีให้เลยให้เกียรติให้เกียรติ
ได้ 20นะครับ
ที่มาต่อไป
บ้านพัฒนา หมู่2นะครับได้13นาที
โยนยาวมาแดงของจมูก
20 ต่อ 14นะครับ
ไม่ผ่าน
บ้านพัฒนาหมู่2ได้14นะครับสกอร์ขึ้นแล้วนะครับสกอร์
จับมาลงเอาลูกลง
กุดเรือคำ
โลกเข้ามาเบอร์
20นะครับตอนนี้นะครับกำลัง
ข้ามฝั่งมา
แข่งขันกันดังบาเมนนะครับ
มา เอ็นไงอยู่ซ้าย
คาดว่า
จับจับลงมาเพื่อนแต่เพื่อนไปยี่
บอลเล่หญิงนะครับผม
เบอร์ 10เกี่ยวมาอีก
ปีนี้ก็จะเป็น กุดเรือคำนะครับกุดเรือคำ
เบอร์ 9มองเพื่อน ยัดซ้ายขวาเบอร์7 ข้ามฝั่งไปขวา
คงจะเป็นแชมป์นะครับแชมป์
นะครับจับมาลงนี้อยู่
กุดเรือคำเกม
มองเพื่อนเช็ค
นะครับครั้งที่
เบอร์8เบอร์8ไหลออกทาง
18 นะครับครั้งที่ 18นะครับตอนนี้นะครับ
เบอร์ 8ยังคงลูกอยู่ที่หลังเพื่อน
ครั้งที่18
เห็นไหม
นะครับตอนนี้ก็
เบอร์18ซัด
นะครับกำลังนะครับกำลัง
เข้ากลาง ทำไปลงไปยังอยู่ไปของเพื่อนผ่านมาเก็บ
นะครับต่อสู้กัน
ไปแล้วนะไปแล้วนะ
นะครับอย่างขมักเขม้นขอโทษนะครับ
ไป
นะครับวันนี้ก็ ที่เสิร์ฟอยู่นี้ก็จะเป็นบ้านพัฒนาหมู่2นะครับ
เซ็ต
อ้าวนะครับก็ขึ้นอีกแล้วนะครับ 14นะครับ
ออกมาเพื่อน โยนยาวมาปีกขวา
ก็คงยังอีกยังตามไม่ทันนะครับตอนนี้ยังตามไม่ทัน
เบอร์ เพื่อนเปิด แต่ดูของก็อยู่เพื่อน
ยังตามไม่ทันนะครับตอนนี้ยังตามไม่ทันนะครับตอนนี้
เบอร์ 21เรียกมาเพื่อน เบอร์มาเบอร์นี้
นะครับก็
ไหม
นะครับเสิร์ฟไปข้ามนะครับไปตามที่ตาข่ายเน็ตนะครับที่ตาข่ายเน็ต
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
เน็ตตาข่าย
เทียบที่นี่กันที่
ตอนนี้ก็กุดละนำไป
เกมนี้เล่นเข้าขาดี
เท่าไหร่เนาะนะครับ
จะไม่ลงน้ำไป
เอา
เกินคนไหน
ตอนนี้นักกีฬากำลังเหนื่อยนะครับ
ทีมไหนว่า
ตอนนี้พัฒนา18นะครับ
ยังไม่ได้ยังไม่
นำอยู่นะครับนำ
แต่ก็ต้องอย่าเพิ่ง
เอาไม่เอาแม่
ให้เกม
เอา
เบรกให้สองหัว
รับเอาไปเลย เอาไป
18
โอ้ยนัดซ้อนครับตอนนี้
ให้ไปถึงจะได้เกมเบอร์
ก็21นะครับสกอร์21
อาจจะไม่ต้องไม่ใช่เกม
นะครับก็เกมไปนะครับสกอร์
เบอร์ห้าเบอร์ห้ามอง
อยู่ที่25นะครับ25
แต่คงได้
สกอร์ที่
เบอร์เก้าว่าไงลงซ้ายลงได้ไหม
นะครับ
เก้าผ่านเบอร์ผ่านเบอร์ไปเบอร์ไปเบอร์ไป เบอร์เก้ายังผ่านได้อยู่ ยังคงไม่ต้องว่าไงเบอร์เก้าซัด ไม่มีเลย
ตอนนี้กำลัง อยู่ที่สนามวอลเลย์บอลระหว่างคู่
จะ
เรือคำนะครับกุดเรือคำ กับ
เต็มที่เลย
กุดเรือคำกับบ้านพัฒนานะครับพัฒนา
แต่อยู่ในเกม
นะครับพัฒนาหมู่2เราจะวกไปที่สนาม
เราเตะไปทางทิศใต้นะครับ
ครับตอนนี้ก็เป็นเซตที่2นะครับระหว่างกุดเรือคำ
หมู่สองแล้วหมู่สามครับ
กับ บ้านพัฒนา
หมู่สามมาแล้วหมู่สี่ครับ
หมู่ 2นะครับ
หมู่สี่
ที่ชุดดำๆนี้ก็จะเป็นบ้าน กุดเรือคำนะครับเสิร์ฟแล้วนะครับลูกแรกนะครับ
ห้าครับหมู่ห้า
ก็0-2ครับ0-2อันนี้ก็เป็น วอลเลย์บอลหญิงนะครับ
หมู่ห้าเลยครับ
ระหว่างทีม
หมู่ห้าครับหมู่ห้า
บ้านพัฒนาหมู่2กับบ้านกุดเรือคำนะครับ
หมู่หก หมู่เจ็ดครับหมู่เจ็ด
หมู่ 1 นะครับ
หมู่แปด หมู่เก้า นักกีฬาข้อ9หมู่นะครับ กติกานะ
ครับตอนก็ผ่านไปแล้วนะครับ1เซตนะครับอันนี้ก็เป็นที่2
ไม่ให้เดินไปที่
การแข่งขัน
กรรมการวัดนะครับกองเชียร์ห้ามเลยเส้นนะครับกองเชียร์
ที่ ใส่ นะครับชุดดำก็จะเป็น
ถอยเลยนะครับกองเชียร์
บ้านกุดเรือคำครับสำหรับไทยสีน้ำเงิน
ที่สนาม ที่ใต้ขอ
นะครับลายแดงๆนะครับเก่งตามนี้ก็จะเป็นบ้าน
ลองปิดเป็นไปสิ
พัฒนาหมู่2นะครับ
เอาพร้อมกันหรือยังครับ
ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างแข่งขันนะครับระหว่าง
นักกีฬายกมือครับกองเชียร์ขยับออกจากพื้นที่วิ่งนะครับเพราะว่าวิ่งเตะนะครับ
ก็ นะครับก็ชนะไปแล้ว
เอาเสียเกียรตินะครับ
เซตครับก็ได้ไปหนึ่งเซตครับ
เราไม่เสียเกียรตินะครับ หมู่หกครับหมู่หกขยับทีมขึ้นมาครับ หมู่หกหมู่หก
อากาศร้อนมากวันนี้อากาศร้อนหลบอ้าว
เอาเส้นเลย
นะครับ
อย่าให้กลายเส้นนะครับจุดกลางเส้นนะครับคณะกรรมการนะครับ
เอาพัฒนาตบนะครับกุดเรือคำรับได้นะครับ
กลางเส้นนะครับ
กุดเรือคำส่งมาครับพัฒนารับ
นะครับ
พัฒนาส่งลูกไปนะครับข้าม
เส้นนะครับเส้น
นี่ก็ อ้าวออกนะครับ
เส้นครับ
เป็นอันว่า บ้านพัฒนาหมู่ 2ได้ลูกนะครับได้ลูก
เตรียม นักกีฬาเตรียม พร้อมยังยกมือถ้าเจ้าหูครับนักกีฬายกมือครับ
ก็จะเป็น 2 เท่านะครับตอนนี้2เท่า
3 2 1
นะครับไปแล้วนะครับลูกนี้
นักกีฬาถอยหลังถอยหลังนักกีฬาถอยหลังผู้ชมถอยหลังนะครับคณะกรรมการวัดนะครับ ให้คณะกรรมการวัดนะครับ ให้คณะกรรมการวัดทีมก่อนนะครับ
ตอนนี้เราก็กำลัง ดูวอลเลย์บอลหญิงนะครับ กำลังชมวอลเลย์บอลหญิง
เก่งมากครับ
ระหว่างทีม
ทุ กทีมนะ
บ้านละคำกับบ้านพัฒนาหมู่2ตำบลกุดละคำอำเภอ
เอาเลยครับจบครับหมู่สองครับหมู่
วานรนิวาสจังหวัดสกลนครครับที่สนามกีฬา
ทุกทีมเส้นนะนะครับใครหมู่ที่สองนะครับหมู่สองกับ
เทศบาลตำบลกุดละคำอำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนครนะครับตอนนี้ก็
การ
ผ่านไปแล้ว1 เซตนะครับ 1 เซต
เอาเต็มที่นะครับหมู่หนึ่ง
ออกไปครับเป็นว่า บ้านพัฒนาหมู่2นะครับได้ลูกไป นะครับตอนนี้
หมู่สองไปครับ
ลงเพียงนี้นะครับฝากกดตามช่องหมวดฟื้นเด้อด้วยนะครับขอบคุณครับ